สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนผมท่านหนึ่งนะครับ ได้ส่งพัสดุมานะครับ เป็น Blokees เหมือนกันครับอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นลายอะไรเรามาเปิดกันดูเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ เปิดมาแล้วครับ เป็นอะไรเอ่ยกล่องสีส้มๆนี่นะครับ เป็น Sesame Street นะครับของ Blokees นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 ตัวด้วยกันนะครับ ดูซิว่าจะแกะกันได้หรือไม่ครับแกะฉีกซีลกันเลยนะครับนี่ครับ แกะไปเลยครับ ฉีกมาเลยครับ นี่ใครทันบ้างครับ Sesame Street ตอนที่แบบมันมีของในเซเว่น ถามว่าผมทันไหมผมก็ไม่ทันนะ ผมก็เด็กเด็กน้อยอะครับเรามาแกะกันเลย แกะแบบระมัดระวังนะครับ ไม่ให้นี่นะครับ ค่อยๆเล็มไปค่อยๆเล็มไปแล้วเปิดออกมาฟึบก็จะมี 4 ตัวด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ มีเอลโมนะครับบิ๊กเบิร์ดนะครับเอฟบี้แล้วก็คุกกี้มอนสเตอร์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับนี่นะครับ นี่ให้ดูแป๊บหนึ่งพอนี่นะครับ นี่คือกล่องครับ แล้วก็วิธีใส่เข้าไป ปึ๊บสวยงามใช่ไหมฮะนี่นะครับ เดี๋ยวดูซิว่า 4 ตัวนี้นะครับ เรา จะประกอบตัวไหนก่อนดีครับเอลโมเอฟบี้คุกกี้มอนสเตอร์หรือว่าบิ๊กเบิร์ดดีครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราแกะเลยดีกว่าเอลโมนะครับ ตัวแรกนะครับนี่นะครับ กล่องนะครับ ลองเปิดดูเลยดีกว่า เหนียวมากครับเขาแพ็คติดไว้เหนียวมากเลยครับกาวครับ โอเคครับ แกะมาเลย แกะมาเลยแล้วมาดู detail กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ข้างในมีเหรียญอ้าวผมได้ สองอันนะครับ เป็นเอลโมสองอันนะครับ แล้วก็มานี่คือแผนสองการประกอบนะครับ ส่วนตัวว่าคิดว่าประกอบไม่ยากนะครับ เพราะว่าใครเคยประกอบ Blokees ตัวอื่นมาแล้วก็น่าจะประกอบได้กันนะครับ อันนี้ครับมีตาดุกดิกให้ด้วยนะครับนี้ body นะครับ ใส่ body เข้าไปนะครับ ปึ๊บประกอบเสร็จปุ๊บ นะครับ body ซ้าย body ขวานะครับแบบนึงขอจับกันวันหนึ่งอันนี้ใส่ลูกตาปกติเข้าไป ใส่จมูกเข้าไปนะครับปุ๊บแล้วก็ประกอบหัวนะครับ นี่ ตรงแกนตรงขาครับขาล่างมันจะมีเป็นร่องอันนี้อยู่นะครับ มันจะบอกอยู่ตรงไอ้ใบประกอบครับว่าให้เราใส่ด้านไหนนะครับ จะได้ใส่ง่าย อันนี้แขนนะครับ ใส่แขนนะครับ ใส่แขนลงไป ปึ๊บ ปึ๊บแขนซ้ายแขนขวานะครับ ใส่ลงไปเหมือนเดิมเลย ประกอบไม่ยากเลยครับ แปะส่วนพวกขนอะไรพวกเนี้ยครับ ก็แปะแปะแปะไปได้เลย อันนี้ขานะครับ ใส่มาปึ๊บ นะครับ อันนี้กระเป๋าครับ นี่นะครับ กระเป๋า detail ดีเราสามารถเปิดปิดใส่หนังสือได้นะครับนี่หนังสือครับนี่ดูนะครับ ปึ๊บเอาไปใส่นี้ครับ แล้วก็ปิดกึ๊บ เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลยครับเรามาเทียบสเกลกันดีกว่านี่นะครับทรานนะครับ จาก Blokees Galaxy Version นะครับ นี่ครับจะสังเกตได้ว่าเอลโมจะใหญ่กว่าทรานมากเลยนะครับ ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น เมกาทอนนะครับ จาก Galaxy Defender ครับ สเกลคนละไอ้นี่กันอยู่แล้วครับลองมาเล่นจุดขยับกันครับ โดยรวมแล้วนะครับ จุดขยับ ขยับง่ายครับเล่นสามารถเล่นกับตัวอื่นก็ได้ครับเดี๋ยวดูโพสภาพนี่ครับ super kick ครับใส่ Soundwave นะครับนี่นะครับจับยกนะครับ ยกเสร็จขึ้นใช่ไหมครับฟาดลงไปนะครับ <laughs> power bomb นะเอลโม power bomb นั่นเองครับนี่ครับเอามาจับปูนได้นะครับ แต่คือมันจะหลวมนิดนึงนะครับส่วนตัวนะครับข้อดีคือสวยงามครับประกอบง่ายครับเด็กๆเล่นได้ครับจับถนัดมือครับเสียดายข้อเสียอย่างหนึ่งคือมือให้มาน้อยเกินไปนิดนึงถ้าเกิดจะมือจับอีกข้างนึงจะดีมากเลยครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาตามร้านได้นะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชม และก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับอยากให้เปิดตัวไหนบอกได้เลยนะครับ Sesame Street ที่เหลืออีก3ตัวนะครับ